ตรงนั้นเนี่ยนะครับเราย้อนทวนความกันสักหน่อยผมใช้หัวข้อว่ายุคลรับบัญชาแหม่มโพธิ์ดำแฉคลิปจะจะคนสนิทรัฐมนตรีกักตุนหน้ากาก200 ล้านชิ้นก็ต้องว่ากันตามตรงนะฮะงานนี้แหม่มโพธิ์ดำเป็นผู้บัญชาการเพราะเขาเป็นคนเปิดเรื่องนี้แล้วก็บอกนี่แหละฮะนักข่าวคนไหนเนี่ยนะครับอยากได้ข้อมูลก็ติดต่อไปที่แหม่มโพธิ์ดำได้เลยนะครับผมไม่ได้หลังไมค์ไปนะครับเพราะคิดว่างานของแหม่มโพธิ์ดำคงยุ่งและที่เขาทำขนาดนี้ก็ถือว่าเสียงก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับก็ฝากไปถึงพี่น้องสื่อมวลชนอีกหลายท่านนะครับที่เทียบเชิญแหม่มโพธิ์ดำไปออกรายการนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับผมว่าพอเถอะครับนะท่านไม่หลาบไม่จำนะครับเรื่องของเหตุการณ์ยิงกราดที่โคราชนะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกันพอแล้วครับแหม่มเขาเปิดเผยแค่นี้ที่เหลือเป็นหน้าที่ของนักข่าวแล้วจะไปคุยจะไปสืบจะไปหาข้อมูลต่อหลังจากที่แหม่มเปิดประเด็นเอาไว้คุ้มครองเธอด้วยว่ากันง่ายๆผมก็จะรับบัญชาจากแหม่มคงไม่ต้องไปรบกวนอะไรเขาเพิ่มเติมนะครับทีมงานครับให้คุณผู้ชมดู2คลิปแรกก่อน2คลิปแรกเป็นคลิปของตัวในบอยนะฮะหรือว่าสอนสุวี ที่เขาถ่ายเองแล้วก็โพสต์เองนะครับในการทำธุรกิจขายหน้ากากคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดู2คลิปแรกกันก่อนนะฮะแล้วค่อยลำดับเรื่องไปทีละนิดทีละนิดเชิญครับ
ตอนนี้นะคะกำลังมา รับของนะคะจากโรงงานนะคะ อันนี้200,000 ชิ้นก่อนนะคะ แล้วก็ อีกรอบหนึ่งก็2 ล้านกว่าชิ้นนะคะ ค่ะ อันนี้มีใบเซอร์นะคะ สามารถส่งออกจีนได้นะคะ แล้วก็เป็นหน้ากากอนามัยนะคะ ที่ใช้ในห้องผ่าตัดเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด3ชั้นนะคะ สามารถป้องกันเชื้อโรคได้นะคะ เชื้อโรคโคโรนานะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ป้องกันได้นะคะ
เยอะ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  นี่ครับกำลังขนนะครับกำลังขนกันแล้วนะครับนะฮะมีเยอะนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้กันนะครับขอให้มีเงินกันนะครับมีเงินจริงๆครับ
กำลังขนนะคะ
มาเอาจากผมได้เลยครับ
ซื้อกันสดๆเลยนะคะ
เดินเข้ามาเดินเข้ามาดู
หน้าโรงงานนะคะ
นะครับนี่คนงานของเราครับนะกำลังขนครับ มาครับ นี่ส่งจีนครับส่งดูตรงท่าครับนะฮะ เราส่งจีนนะครับส่งจีนนะครับขอให้มีเงินนะครับนะเดินกันเข้ามาครับมีใบเซอร์เลยครับนะ เอามาขายรถด้วยนะส่งของเอา แค่นี้นะครับ นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับขณะนี้เวลา เกือบเยอะ3 ทุ่มไม่ 5 ทุ่มนะครับ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม 8 นาทีนะครับ ที่เห็นข้างหน้าผมเนี่ยนะครับเป็นสินค้าหน้ากากนะครับ นะ ทางการแพทย์เลยนะครับนะฮะผมซูมหน่อยนะฮะ เยอะนะครับเยอะนะครับเยอะเลยนะครับ50 ชิ้นนะครับ เห็นไหมฮะ วันนี้วันที่อะไร
วันที่7
วันที่ 7นะครับวันนี้วันที่ 7นะครับนี่เราถ่ายกันสดๆเลยนะครับ
7 กุมภาพันธ์ 2563
7 กุมภาพันธ์ 2563นี่ครับข้างหน้าผมครับนี่รอของนะครับนะฮะ ใครอยากได้ของนะครับติดต่อผมเลยนะครับโอเคนะครับแค่นี้ครับไม่พูดมากครับ นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับขณะนี้เวลา
นี่ฮะคุณผู้ชมครับเอาช้าๆชัดๆก่อนนะครับอย่างน้อยที่เราได้เห็นบทสนทนาในคลิปเนี่ยนะครับตัวของในบอยเนี่ยหรือว่าสอนสุวีก็จะบอกว่าใครมีตังมาเลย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 แล้วจะได้ยินเสียงของผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแฟนเขาหรือเปล่านะครับเพราะแฟนเขาเนี่ยชื่อว่าแป้งนะครับตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำที่หนองปลือบางละมุงจังหวัดชลบุรีที่เป็นบ้านของนายบอยอยู่นะครับและในคลิปเนี่ยก็บอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น มีในคลิปหนึ่ง7 กุมภาพันธ์อันนี้มันสำคัญนะฮะคุณผู้ชมครับ7 กุมภาพันธ์เนี่ยมันจะมาสอดคล้องกับวันที่4 กุมภาพันธ์4 กุมภาพันธ์มีการประกาศนะครับให้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุมนะครับแต่มันมีไทม์ไลน์มากกว่านั้นเอาตรงนี้ก่อนเขาบอกว่า7 กุมภาพันธ์เห็นไหมฮะวิธีการของในบอยเนี่ยเป็นการใช้ เขาเรียกว่าใช้หัวคิดเชิงการค้า เป็นการใช้หัวคิดเชิงการค้าในช่วงที่ประชาชนเนี่ยต้องการหน้ากากอนามัยเขาไม่น่าจะใช่เจ้าของโรงงานนะครับถ้าดูตามนี้คือเขาจะไปตามโรงงานที่ผลิตหน้ากากอนามัยต่างๆแล้วหลังจากนั้นก็จะทำการไลฟ์สดก็ดีก็จะทำการอัดคลิปก็ดีว่าใครที่ต้องการหน้ากากอนามัยสั่งออเดอร์มาที่เขา เขาจะเป็นหน้าที่ไปติดต่อกับโรงงานที่ผลิตหน้ากากอนามัย แล้วเขาพออยู่ตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพ่อค้าคนกลางนึกออกไหมฮะเช่นเขาไปอยู่หน้าโรงงาน A โรงงาน A ขายเขา3 บาทหรือ4 บาทต่อชิ้นก็ตามแต่นะครับเขาอาจจะไปขายให้กับคนมาติดต่อใน10 บาทเขาก็จะเอาส่วนต่างเนี่ย5 หรือ 6 บาทนี่คือไอเดียของเขา นี่คือไอเดียของเขาในการทำมาหากินรอบนี้นะฮะเอาให้ชัดกันก่อนส่วนจะไปพัวพันกับพี่เทพจะไปพัวพันกับผู้กองธรรมนัสและดาราคนอื่นอย่างไรเนี่ยไปช้าๆนะครับไปช้าๆผมให้คุณผู้ชมดูอีก2คลิปแล้วกัน อีก2คลิปเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะของ ในบอยคนนี้ที่พยายามเคลมพีททองเจือ ที่พยายามเคลมเล็กไอศูนย์ล่าสุดพีททองเจือออกมาพูดแล้วนะครับเล็กไอศูนย์ก็ออกมาพูดแล้วเดี๋ยวผมค่อยให้ข้อมูลว่าพีทกับเล็กเนี่ยว่ายังไงแต่ก่อนอื่นไปดูคลิปกันก่อนเชิญครับ
ทำพวกอุปกรณ์ไอ้
อันนี้พี่เล็กไอศูนย์นะครับวันนี้ก็มาถ่ายละครนะครับพี่เล็กนะครับพัก
ครับถ่ายกับน้องพีทครับ
วันนี้ก็จะมีพี่พีทตองเจือครับนะฮะในกล้องนะนะครับพักพวกกันนะครับนะฮะอันนี้
สวัสดีครับชาวพัทยา
ทีมงานผู้กำกับนะฮะ
สวัสดีครับชาวพัทยา
<laughs> เจอตัวพี่พีทนะครับก็ DNA พัทยานะครับแล้วก็พี่เล็กไอศูนย์นะครับนะฮะ
พี่แข่งรถแข่งนะครับผมแข่งรถตุ๊กๆนะครับ เดี๋ยวให้แกโทรกลับมา
แล้วตัวเอ๋ใครเล่น
นะครับก็มากันได้นะครับนะฮะอย่าลืมนะครับหน้ากากนะครับหน้ากาก N95 นะครับใครมี ขอราคาส่งพิเศษเลยนะครับนะฮะตอนนี้ผมกับพี่เล็กนะฮะแล้วก็ทีมงานนะครับจะจัดส่งไปที่ต่างประเทศนะครับนะฮะโดย สายการบินนะครับนะฮะโดยสายการบินเลยนะครับ นะฮะ ตอนนี้เราต้องการหน้ากากอนามัย N95 นะครับ แล้วก็ชุดป้องกันนะครับแล้วก็แมสธรรมดานะครับมีเท่าไหร่รับหมดนะครับนะฮะใครมีเท่าไหร่รับหมดนะครับถ้าราคาแรงไปเราไม่รับนะครับนะฮะ เอาบวกกำไรนิดหน่อยได้นะครับนะฮะเพราะเราส่งให้กับทางรัฐบาลประเทศนั้นเลยนะครับ นะฮะ นี่คุณติดต่อผมเยอะมากนะครับในส่วนของหน้ากาก N95 N95 ต้องเป็นหน้ากากที่สามารถนะครับป้องกันเชื้อได้นะครับนะฮะแล้วก็มีชุดป้องกันของมันนะครับนะฮะ นะครับแล้วก็ในส่วนของ แมสธรรมดารับไม่อั้นเลยนะครับนะฮะ นะครับยิ่งใครมีโรงงานนะครับ ใครมีโรงงานนะครับนะฮะมาติดต่อครับด่วนนะครับนะฮะเราพร้อมที่จะโอนตังนะครับ นะฮะนะครับ เราพร้อมเลยนะครับที่จะโอนตังนะครับ นะครับ
ได้อยู่
นะฮะอย่าลืมนะครับ
ทำไมพอถึงมาถ่ายสัญญาไม่มีเรา
พี่เล็กเดี๋ยวช่วยพูดเรื่องของหน้ากากหน่อยว่าเราอย่าไปอย่าที่ผู้จะส่งเนี่ยอย่าไปขายแพงนะเพราะว่าเราต้องไปส่งจีนเขาแล้วหลายประเทศเลย เพราะว่า
คือก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับถ้าใครมีของนะครับเพราะว่าคนเดือดร้อนเยอะครับอย่าให้เขารู้สึกตัวเองปลอดภัยนะครับ ก็อย่าคิดราคาแรงสักจนเกินไป
N95
ครับครับ
นะครับพี่แล้วก็มีแล้วก็ชุดในชุดเกาะไอชุดป้องกัน ชุดป้องกันก็มีนะพี่
ชุดป้องกันต้องถามบอยครับบอยเขามีเยอะครับ
<laughs> แต่พี่เล็กมีชุดป้องกันบ่อยนะพี่เล็กนี่เขา
ไม่มีหน้ากาก
พี่เล็กนี่ไม่ใช้ชุดป้องกันนะเขาใช้อะไรป้องกันพี่
มีผ้าดีครับ
<laughs> เอามีเขาไม่พาดีแล้ว
พี่เล็กชอบสดอย่างนี้
นะครับอย่าลืมนะครับนะฮะใครมีนะครับนะฮะที่ไปขายในราคาปลีกกันแบบว่าราคาแพงๆเราไม่รับซื้อนะครับเรารับซื้อในราคาที่ว่า มันรับกันได้จริงๆนะครับนะฮะ ก็ขอเป็นชุด เอามาเลยครับจำนวนเท่าไหร่รับไม่อั้นนะครับนะฮะรับไม่อั้นเลยนะครับ นะฮะ
ช่องเขาต้องการ คนดูต้องการเห็นอย่างนี้ไม่ใช่แบบเอาคนเดิมๆ
นี่พี่พีชก็ให้สัมภาษณ์อยู่นะ ทองเจือนะครับ
นะฮะคุณผู้ชมครับในคลิปที่คุณผู้ชมได้ฟังในบอยพูดกับเล็กไอศูนย์แล้วก็พีททองเจือเนี่ย ผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบนี้เอาช้าๆนะครับเรื่องมันค่อนข้างสลับซับซ้อนคุณผู้ชมเห็นไหมครับจากคลิปชุดแรกของในบอยที่ผมเปิดให้ดูกับคลิปชุดที่2ที่เขาอยู่กับดาราที่มีชื่อเสียงเนี่ย มันเป็นเครื่องยืนยันว่าเขาทำอาชีพเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับเขาไม่ใช่เจ้าของโรงงานแน่นอนนะครับคลิปแรกกับคลิป2ต่างกันยังไงไม่ใช่ตัวบุคคลนะครับคลิปแรกเนี่ยเขาประกาศขายนะครับเขาไปอยู่ที่โรงงานแล้วบอกว่าใครจะซื้อติดต่อมาที่เขาแต่คลิปที่2เนี่ยเขาประกาศรับซื้อนะครับคลิปแรกประกาศขายคลิปที่2เขาประกาศรับซื้อบอกว่าใครก็ตามเนี่ยนะครับ ขายมาที่เขาเขายังบอกเลยนะครับว่าอย่าขายแพงนะเพราะเขาจะเอาไปขายต่อที่จีนและอีกหลายๆประเทศ จะรับซื้อจากไทยนะฮะแล้วก็จะเอาไปขายต่อที่จีนนี่ไม่ห่วงคนไทยเลยนะครับ ว่าคนไทยจะมีใช้เพียงพอหรือไม่กะฟันกำไรกะทำมาหากินอย่างเดียวหรือเปล่าประกาศรับซื้อมาให้เขาและเขาจะส่งออกไปต่างประเทศเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยเขาพูดแพมมานิดนึงได้ยินนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ย เขาบอกว่าเขาจะรับซื้อเพื่อไปขายรัฐบาลด้วยนะ เขาจะรับซื้อไปขายกับรัฐบาลด้วยเรื่องนี้ไม่แปลก คุณผู้ชมต้องเข้าใจอาชีพพ่อค้าคนกลางก่อนนะ แต่มันจะผิดกฎหมายหรือไม่ผิดเนี่ยค่อยมาเล่าให้ฟังในลำดับต่อไป พ่อค้าคนกลางสามารถ รับซื้อรับขายหรือทำอะไรก็ได้ที่เขาจะได้ประโยชน์สูงสุดนั่นคืออาชีพพ่อค้าคนกลาง เห็นได้ชัดนะฮะว่าบอยเนี่ยมีอาชีพพ่อค้าคนกลาง ทีนี้ข่าวล่าสุดคุณผู้ชมครับเราไปได้ข้อมูลมาจากพีททองเจือแล้วนะฮะ เขาบอกว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันเป็นกองถ่ายก็เหมือนกันนะฮะเป็นกองถ่ายภาพยนตร์หรือละครอะไรสักอย่างนี่แหละ นะ แล้วพีทเนี่ยกำลังทำงานอยู่ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าบอยเป็นใครแต่อยู่ๆมาถ่ายเอ้ยพี่พีทครับพี่พีทครับเหมือนเอาหน้าตาเอาชื่อเสียงเข้ามาเคลมตัวเองว่าโหรู้จักกับคนมีชื่อเสียงคนทำมาหากินมันชอบครับทำแบบนี้ ชอบเอาไปเคลมว่าตนเองนั้นรู้จักคนดังอยู่ในวงการนั้นอยู่ในวงการนี้ เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ อันนี้พีทออกตัวแล้วนะครับว่าเขาอยู่ในกองถ่ายอยู่ๆก็มาถ่ายคลิปมาทักเขาเขาก็ต้องตอบไป เป็นมารยาท ส่วนเล็กล่ะเล็กไอศูนย์เนี่ย คุยกันเป็นกิจจลักษณะรู้สึกว่าเล็กไอศูนย์จะสนิทกับบอยเนี่ยมากกว่าพีทถูกไหมฮะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์เล็กไอศูนย์ชี้แจงแบบนี้ฮะ บอกว่า เขารู้จักกับบอยจริง โดยบอยเนี่ยไปบอกกับเล็กว่าบอยเนี่ยนะรู้จักกับคนติดตามรัฐมนตรีด้วยนะเคมอีกแล้วเห็นไหมบอกว่าบอยเนี่ยผมรู้จักคนติดตามรัฐมนตรีนะผมนี่ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยบอยไปเคลมกับเล็กแบบนี้ แล้วเล็กไอศูนย์ก็ชี้แจงว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับธุรกิจนี้แค่ช่วยโปรโมท ไม่รู้ว่าช่วยโปรโมทได้ตังค์ด้วยหรือเปล่านะฮะเขาบอกว่าช่วยโปรโมทและไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โต ช่วยโปรโมทไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โตและไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องผิดกฎหมายเพราะเข้าใจว่าบอยประกาศรับซื้อแล้วก็ไปขายต่างประเทศหรือคำพูดบางตอนบอกจะไปขายกับรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับมันทำได้ อันนี้คือข่าวสารล่าสุด ที่ผมอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบคุณผู้ชมฮะ นี่หัวข้อแรกนะเอาช้าๆชัดๆวันนี้ต้องดูกันหนังม้วนยาวแล้วครับขยี้ข่าวเพราะจะดูไปจนถึงตอนจบแหละ นะ มาดู step ที่2ข่าวต่อ